ค่ะมาคุยกันต่อเรื่องเหรียญรัชกาลที่มาจบละรัชกาลที่เก้าเนาะจะเป็นเหรียญเงินนะคะอันนี้เราคุยกันแต่เรื่องเหรียญเงินอย่างเดียวเลยเนาะที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่สี่ที่ห้าไปแล้วที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดไปแล้วก็มาที่แปดที่เก้า สุดท้ายมาที่เก้า รัชกาลที่เก้านะคะเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะป้าก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ จะจะจะเก็บที่เป็น เหรียญเนื้อเงินแท้เหรียญเนื้อเงินแท้เนี่ยยังไงเขาก็เป็น เป็น ราคาเงินนะคะเงิน ราคาเขาจะไม่ไม่ไม่ตกไป จากราคาเนื้อเงินนะคะถ้าทองคำขึ้น ทองคำขึ้นเงินเขาก็ขึ้นนะคะเหรียญนี้เขาก็จะก็จะได้ราคา ค่ะ ตามราคาทองคำ ขึ้นลงตามราคาทองคำเลยอะค่ะเหรียญเงินนะคะป้านาจึงจึงนิยมนำมาเก็บ ค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ เหรียญแรกๆเลยนะคะจะเป็นเหรียญสิบยี่สิบบาทเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะสิบบาทเล็กรัชดาค่ะเหรียญเงินที่ป้านาสะสม เหรียญเงินแท้รัชกาลที่เก้าเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะคะคือคือที่ป้านาแนะนำอยู่ตลอดเหรียญที่น่าเก็บสะสมคือเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ และเหรียญที่ ที่มีชนิดมีหน้าเหรียญมีชนิดราคาหน้าเหรียญอย่างเหรียญเนี้ยที่ไม่มีราคาหน้าเหรียญแต่เขาเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้เราก็เก็บได้อย่างน้อยมูลค่าของโลหะอะค่ะมูลค่าของโลหะที่มาผลิตที่ผลิตจากเงินนะคะเขาก็ยังจะได้ราคาเนื้อเงินนะคะ อย่างเช่นเหรียญนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็ผลิตจากเนื้อเงินแท้อย่างไงเขาก็มีมูลค่าเนื้อเงินนะคะไม่ราคาก็ไม่ต่ำจากเนื้อเงินถ้าทองขึ้นเขาก็ขึ้นตามตามราคาเนื้อทองอันนี้จะไม่มีมูลค่าเหรียญนี้เขาจะมีชนิด ทองเหลืองทองทองเหลืองแล้วก็นิกเกิลนะคะ ทองเอ่อทองแดงค่ะทองแดงกับนิกเกิลอันนั้นปรากฏว่าราคาไม่มีนะคะไม่ได้ราคา เงินนะคะก็จะมีราคายังไงก็ราคาเนื้อเงินโลหะค่ะราคาเนื้อโลหะเงินนะคะการันตีได้นะคะอย่างเหรียญเนื้อเงินที่ป้านัทแนะนำให้ให้เก็บอย่างเหรียญนี้ค่ะอันนี้ก็คือผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ อ่าถ้าเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้จะได้รับความนิยมหรือไม่ได้รับความนิยมอย่างไรเขาก็เป็น เขา เขาก็ได้ราคาเนื้อเงินเนี่ยค่ะ อ่าเหรียญนี้จะแพงนิดนึง เหรียญที่ผลิตน้อยหายากเขาก็จะมีราคานะคะเหรียญที่ผลิตเยอะ ราคาเขาก็จะ ก็ได้เกินเนื้อเงินนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะเขาเขาลักษณะเขาเป็นรูปเหรียญอันนี้หน้าเหรียญอยู่ที่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาท นะคะจบการศึกษา เหรียญนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สมเด็จย่าอันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทสมเด็จย่าอันนี้ร้อยห้าสิบบาทกล้วยไม้กล้วยไม้อาเซียนเอ๊ะป้านาว่ามีกล้วยไม้สองเหรียญอ่ะ นะคะก็มีก็ประมาณนี้ค่ะป้านาชอบเก็บอ๋อนี่ไงอีกเหรียญนึงกล้วยไม้ พระเทพจบเสจบการศึกษาอ้อเหรียญนี้เหรียญนี้น่าเก็บค่ะเหรียญนี้มีน่าเก็บน่าบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ค่ะ หน้าเหรียญจะเขียนว่าพระราช พิธีอภิเษกสมรส มหาวชิราลงกรณ์ สมสวลีหนึ่งมกราสองพศสองห้าสองศูนย์ มีจบเสมี อันนี้เหรียญเมื่อก่อนเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบ โอ้ร้อยห้าสิบก็มีเยอะอยู่นะ แรกเลยยี่สิบบาทยังมีเลย เหรียญเงินที่ชนิดราคาแรกเลยนะคะก็จะมีเล็กสุดเลยก็จะมีสิบบาทอย่างเช่นนะคะเนี่ยค่ะเหรียญเงินรัชดานะคะชนิดราคาสิบบาทแล้วก็มาเหนือมานิดนึงก็ยี่สิบบาทค่ะจะเป็นเหรียญสามรอบของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เหรียญยี่สิบบาทเป็นเนื้อเงินแท้นะคะสิบบาทยี่สิบบาทเนื้อเงินแท้ค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญสิบบาทเหรียญยี่สิบบาทยี่สิบบาทผลิตจากเนื้อเงินแท้ แล้วก็ ยี่สิบแล้วก็มาห้าสิบบาทห้าสิบบาทก็จะมี